เอาละครับทุกคนสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะวันนี้อยู่ในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึงนะครับสำหรับ mod ในวันนี้นะฮะมากันแบบเร็วๆสั้นๆนะฮะนั่นก็คือ mod Tug O War นะฮะซึ่งแต่ก่อนเนี่ยที่เราเคยเล่นไปจะเป็นการที่เอาน้องคลาวกับ Girlfriend เนี่ยมาแย่งเซนไปใช่ไหมแย่งเกมเซนไปใช่ไหมแต่ว่าคราวนี้นะฮะเราเป็น Tug O War ที่แบบเป็นการแย่งกันระหว่าง Taki กับ Sarv นะฮะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะซึ่งอันนี้พี่มองว่ามันเหมือนอารมณ์ประมาณว่าแย่งกันนะว่าใครจะได้เป็นผู้รับใช้พระเจ้านะฮะพี่ว่าน่ารักดีนะแล้วก็ฮาเบกแบบนะฮะแล้วก็มี boyfriend มองอยู่ด้านหลังด้วยเป็นสักขีพยานเอาว่ะเป็นยังไงอันนี้สั้นๆหน่อยนะฮะแต่เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเหมือนเดิมนะฮะอย่าลืมให้กำลังใจพี่ด้วยการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย เริ่มจาก Taki ร้องนะฮะแล้วก็มาเป็น Sarv <laughs> น่ารัก สังเกตเห็นไหมฮะเขากำลังแย่งไอ้นี่นะ ไม้กางเขนน่ะ แล้วมันเหมือนเป็นไม้กางเขนที่มันติด หัว Sarv อะเห็นป่ะ คือ Taki แย่งออกไปจากหัว Sarv เหรอ แต่พี่ชอบนะที่เขาทำรายละเอียดแบบ boyfriend หันหน้าไปฝั่งคนร้อง ฮาดิ ลูกศรโหดใช้ได้นะฮะ มา เอาวะ <laughs> ตอนสลับร้องเร็วๆนั้นหน้า boyfriend อย่างแฮ boyfriend ว่าเอ้ยใจเย็นก่อนนะสาวๆตรง Taki เป็นผู้หญิงผู้ชาย จำได้ว่าใน mod Fever Town มันพูดแบบแทนเขาเป็น him ไง เป็นผู้ชาย ตกใจเลย มา มันไป เอ้ยใช้ได้นะเพลง ปรับมาเป็นเสียง Taki กับ Sarv เข้าอยู่ ถ้าในจอด้านหลังเขาใส่ภาพจีซัสนี่ฮาเลย <laughs> เอ้ยมา รัว เอ้ยพลาดจนได้ เฮ้ยชอบมีเสียง Taki หัวล้อตบท้ายด้วยนะฮะ เอา <laughs> สุดท้ายหันหน้าไปทางฝั่ง Sarv นะ Sarv เป็นผู้ชนะใช่ไหม ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะสำหรับ mod นี้นะอย่างที่บอกนะสั้นๆนะฮะก็คือ Tug O War ในรูปแบบ Taki กับ Sarv นะฮะเป็นการแย่งชิงกันนะฮะว่าใครจะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่แท้ true เอาอะแต่สุดท้ายนี่ใครเป็นผู้ชนะก็ไม่รู้นะเอาเป็นว่ารับใช้พระเจ้าทั้งคู่แล้วกันฮ่าๆดิเอาละครับถ้าเกิดชอบอะไรแบบนี้อย่าลืมให้กำลังใจพี่ด้วยการกดไลค์ให้กันด้วยนะฮะแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอลาไปก่อนครับทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะและเดี๋ยวเจอกันที่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ